กาญจนบุรี อดีตนายกเทศบาลพนมทวน เอาฤกษ์ 5 ธันวาคม ลงสมัคร พร้อมพลพรรคได้ถือฤกษ์ "วันมหามงคล" เข้าลงสมัครรับเลือกตั้งชิงตำแหน่ง แทนที่ได้ลาออกก่อนการหมดวาระ ขอฝากประชาชนต้องการสานงานต่ออีกสมัย มีผู้ลงแข่ง 3 ราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่นายสมศักดิ์ พนมชัยสว่าง อดีตนายกเทศบาลพนมทวน ได้ลาออกจากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพนมทวน เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ทำให้ตำแหน่งดังกล่าวว่าง และเพื่อปฏิบัติตามกฎหมายข้อบังคับ ทาง กกต.จังหวัดกาญจนบุรี จึงได้จัดให้มีการเลือกตั้งในตำแหน่งนายกเทศบาลพนมทวนขึ้นใหม่ ตามที่กฎหมายกำหนด ทาง กกต.กาญได้กำหนดเปิดรับสมัครรับเลือกตั้งขึ้นในวันที่ 2-6 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ สำนักงานเทศบาลตำบลพนมทวน อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี และจะทำการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ส่วนบรรยากาศในการเปิดรับสมัครรับเลือกตั้งในตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลพนมทวน ตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นวันแรก มีผู้สนใจที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลพนมทวน จำนวน 3 ท่าน ท่านแรกคือ นายณรงค์ รัตดากุล อดีตกำนันตำบลพนมทวน ผู้สมัครหมายเลข 1 ส่วนการเปิดรับสมัครในวันที่ 3 มีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเพิ่ม 1 ท่าน คือนายสมศักดิ์ คำหอม ผู้สมัครหมายเลข 2 สำหรับวันที่ 5 ธันวาคม 2567 นายสมศักดิ์ พนมชัยสว่าง หรือนายกหิ้น อดีตนายกเทศบาลพนมทวน พร้อมคณะทีมผู้บริหาร ได้เดินทางมายังบริเวณสถานที่เปิดรับสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศบาลพนมทวน ได้ยื่นเอกสารประกอบการรับสมัคร เพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นท่านที่ 3 ได้เบอร์ 3 โดยด้านนอกได้มีพี่น้องประชาชนชาวเขตเทศบาลตำบลพนมทวนที่ทราบข่าวการลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ ของอดีตนายกเทศบาลพนมทวน ชาวบ้านได้นำดอกกุหลาบและพวงมาลัยมามอบให้กับผู้สมัคร สร้างสีสันและเป็นกำลังใจให้กับผู้สมัครเป็นอย่างมาก โอกาสนี้นายสมศักดิ์ พนมชัยสว่าง ผู้สมัครหมายเลข 3 อดีตนายกเทศบาลพนมทวน ได้กล่าวว่า เกิดมาเพื่อสร้างศรัทธา เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เกิดมาเป็นผู้ให้ตลอดมาไม่เคยหยุด ขออาสาพัฒนาถิ่นบ้านเกิด และเป็นความหวังไว้เมื่อเข้ามานั่งในตำแหน่ง และขอฝากกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวพนมทวน แม้ว่าตนเองจะอายุมากแล้ว แต่ประชาชนตั้งความหวังให้ตนมานั่งเพื่อพัฒนาท้องถิ่นต่อ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วการลงสมัครในครั้งนี้ ในทีมได้มีคนรุ่นใหม่มาร่วมในทีม เพื่อความสุข ผูกรอยยิ้ม มาร่วมพัฒนาท้องถิ่นให้เป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอพนมทวน ขอฝากประชาชนชาวพนมทวนไว้ด้วย
ผมเองก็ เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลพนมทวนได้เบอร์3นะก็ขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทั้งบ้านทวนและทุกท่านนะฮะเพราะผมเข้ามาบริหารงานตรงนี้เป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชน ผมก็อายุมากแล้วแต่ก็ ยังมีความหวังกับทุกๆคนที่เขาต้องการให้ผมเข้ามาอยู่ตรงนี้ ผมก็ทิ้งพี่น้องประชาชน 5,000 กว่าคนในเขตเทศบาลไม่ได้ ผมจะต้องสร้างความเจริญให้พัฒนาเป็นที่ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนให้ได้ครับ ก็ขอฝากนายสมศักดิ์พนมชัยสว่างนะผู้สมัครนายกเทศมนตรีเบอร์ 3ไว้ในอ้อมใจของท่านด้วยครับ เพื่อสร้างความสุขปลูกรอยยิ้มให้กับทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน